ตัวตึงอาคาเน่ เอากดแหม กด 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 กด
ซ้อมทีมบ่มื้อนี้
ซ้อมทีมบ่มื้อนี้วะติ โอ้ พ่อใหญ่นักรบบ่อยู่แล้ว วันเสาร์มาซ้อมทีมวันเสาร์ วันอาทิตย์แข่งยามแลง เขานัด 3 ทุ่มอีกแล้ว เดิกอีกแล้วบ่น้อ อาจารย์วุฒิ เดิกอีกบ่น้อ บ่เดิกดอก ทีมอาจารย์วุฒิรวดเร็วทันใจอยู่
Hello, everybody, and welcome to today's match.
คือบ่นัดจักตี 5 โลด
<laughs> ตี 5 บ่ทันได้เลิกงานอยู่ ตี 5 ยังเฮ็ดงานอยู่แหม เอ้า ลืมปรับหิมะอีกแล้ว โอ้ย เอ้า หลุด
โทษที เมื่อกี้ไปอาบน้ำ
สวย โอ้ย ผู้ใดโหม่งให้เจ้าว่า ไปอาบน้ำบ่ พ่อมารินโหม่งให้อะดิ ดูดิ โหม่งให้สวย เออ <laughs> สวยน้อง
Number 20, Zlatan.
เอ้า ส่งให้เฮา เฮาก็แทง
Zlatan Ibrahimovic.
เอ้า โอ้โห
อาจจะอยู่กับพี่เล่นไม่เป็น
เสร็จผม มันแนมบ่เห็นนี่ตอนนี้ โอ้เซ็งเลยวะ ผู้ใดใจสวยเถอะวะ โอ้โหน้อยเดียว มันแนมบ่เห็นลูกบอลนี่ตอนนี้ โอ้ยลืมปรับสนามวะ โอ้
ลงไลน์กี่ชั่วโมง
ลงไหล6 โมงคือเก่าครับ
ไผคือบาดักโตโมง
เปิด เปิด โอ้แนมบ่เห็นวะ ไผคือบ่ดักตัวโมงก็จังว่าล่ะ เออ ช่งให้สวย
วันนี้ร้ายไหม
ไล่ไหมคืออิหยัง ไล่อยู่นี่เด้ หมายถึงตอนกลางคืนบ่ยามคืนบ่ยามคืนบ่ได้ไล่ครับ ดัก โอ้โหหลุดร้ายหลุดเลว
แนมบ่เห็น
เออมันมองไม่เห็นว่ะ ลูกบอลอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยกูหาตัวส่งยังไม่เจอเลย โอ้โห เอ้ย โอ้ เอาหัวมงออก
เดี๋ยวเล่นด้วย
ครับ
There will be 3 minutes added time.
เอา หนึ่งเซ็งสนามวะ เซ็งสนามวะ ทำไมมันยินกว่ามันแปลก
Fan club members were celebrating
แปลกยังไงเนาะ แปลกยังไงอะ เอาเมสซี่ลงดิ ทำไมสิริผมมันไม่อ่านวะ
แอดธนวินครับบ่อแมสชี่กาก
เออ ไหนเมสซี่ตัวไหน เมสซี่ big time เหรอ มัน nerf แล้วเมสซี่
Taking place.
nerf แบบถล่มทลาย แทง เฮ้ยไหวติง สวย โอ้โห จึงหา
สนามใหม่หรอครับ
นั่นน่ะดีเบื่อมากเลยมันเอาเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ มองไม่เห็นเลยอ่ะ มันเอาเข้ามา เขามาเห็นอย่างกับบลูนี่ โน แทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดเลย เสียงเป็น เสียงชอบบัก
After 55 minutes, number 20, Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic.
หาตัวส่งยังไม่มีเลยอ่ะ
Ibrahimovic.
มันเอาเข้ามาทำไมไม่รู้ หลังหลุดบ่อยจังนั่นนะดิแผนอะไรวะเนี่ย ตัวละครหายไปหมดเลยแทงทีเดียว โอ้ยแผนก็ กองหลังเยอะโอ้โหโดนใบแดง กองหลังก็เยอะอยู่นะให้โดนใบแดง <laughs> จำผมได้บ่ พี จำได้ สิริ เล่นนำครับ ทำไมสิริไม่อ่านวะ
Substitution for Club America, number 13, Thomas Rosicky. Number 14, Johan Cruyff. Number 9, Gullit.
โอ้โห ยิงยังไงวะ ยิงยังไงเขาอ่ะ
เมื่อกี้ไปซื้อข้าว
กี่ไปซื้อเขา
After 60 minutes is number 4, Pavel Nedved. Pavel Nedved.
ไม่มีอารมณ์เล่นเลยสนามมันปัญญาอ่อนวะ
The goal scorer for Club America.
ไม่สบายหรอพี่
Number 11,
สบายครับ
Bale.
เอาไปไกลๆเด้อสนาม
Gareth
เออ
Bale. Gareth Bale.
แล้วมันสุ่มมาให้เองด้วยทำไมวะ
ลงไลฟ์เมื่อไหร่
ลงไลฟ์6 โมงครับ กูยังหาตัวละครตัวเองอยู่เนี่ย ยังหาตัวละครตัวเองอยู่เนี่ย โอ้โหคนละช่อง มันไม่เห็นลายฟุตบอลลายหญ้าเลยเนี่ย โอ้โหมึงเล่นได้ยังไงวะใครเล่นโทรศัพท์
สนามใหม่ลายตามากครับ
โอ้โหเล่นแบบ
วันนี้คนน้อย
อันนี้คนน้อย มันเยอะไปแล้ว
นายจะโมงอ่ะ
กลางวันก็อย่างนี้แหละ
จะโมงเหรอ จะโมงแล้ว อืม อืม
ไม่เป็นไร
ว่าจะเลิกเล่น3-3แล้วล่ะ เดี๋ยวจบแข่งจบกันจะเลิกเล่น3-3แล้ว
สู้สู้
เดี๋ยวรอแข่งจบกัน พอแล้วไม่ไหวกูเหนื่อย
Minutes has been indicated.
เล่นเกมไม่ค่อยมีความสุขว่ะ อันนี้เล่นเพราะว่าต้องแข่งเฉยๆเนี่ย
เล่น3-3สายไม่ทันตลอด
โอ้สนามไอ้เหี้ยไปไกลๆส้นตีนมึงลบทีมจากเกมเลยได้ไหม
Kindly remove it, as it is about to be towed away.
อ๋อต้องไหนวะ ครับ ทำยังไงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
นั่นน่ะดี ให้มันลบออกจากเกมไปเลย
นิ่มนิ่มเลย
อยู่บ้าน
ใจเย็น 5555
ฮะ อยู่บ้านเนี่ย อืม อะไร
ยังเป็นแฟน อะไรอะ อะไรคือยังเป็นแฟน
ดูทุกวัน
ดูทุกวัน 3-3ไม่เล่นแล้วไง จัดปะครับวันนี้จัดไปแล้วหมี อ๋อแบ็คแฮมเหรอ
อยู่บ้านยากเลยนะ
อืม
ไอ้ไปมาตามไอ้เท่
อืม
ยังไม่ทันเลี้ยวเลย
แบ็คแฮมเหรอ
ฮะ
ขอเข้าเกมก่อน
โอ้ โอ้โหหมี ไม่มีนี่แล้วหมดแล้ว แฟนไม่ให้เปิดแล้ว
ไลฟ์ทุกวันไหม
ไลฟ์ทุกวันครับ แฟนไม่ให้เปิดแล้ว ไอเนี่ยมันปรับไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ด้วยรอก่อน
มันปรับไม่ได้อ่ะ แล้วผม
เล่นด้วยรอก่อน